ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่ผมภูมิเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกมเอาชีวิตรอดบนแพกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกาะ เกาะอะไรวะลืมชื่อเกาะช่างมันเถอะ เนี่ยไอเกาะที่แบบมันมีสารเคมีอยู่บนเกาะครับ แล้วก็มีฉลามซอมบี้เลยว่ะเนี่ย แล้วก็จะมีกับดักไอ้พวกเนี้ยเนี่ยวันนี้ผมจะมา ทดสอบกับดักไอ้ตัวเนี้ยว่ามันทำได้ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมดูก่อนผมขาดแหละ โอเคผมขาดไม้อยู่อย่างอืมอยู่อย่างเดียวนะครับ ขาดไม้อยู่ประมาณ เก้าวะเก้าแหละ มีเก้าท่อนนะครับ ผมต้องไปตัดก่อน สักครู่ครับ บวกก็บวกเข้ามา มาดี มาดี มาดีครับ บวกก็บวกครับ อย่าไปสนใจครับ เราต้องการไม้ครับจังหวะนี้ แต่ไม่รู้ว่าขวานผมมันจะ ตัดพอหรือเปล่านะผมขอดูก่อน อืมเหลือเยอะอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่แล้วครับ โอเค ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนรบกวนแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เราจะรีบทำแล้วเราจะได้ดูผลครับว่าแบบ จะได้สิบเอ็ดอีกสองท่อน โอเค จะได้รู้ว่ามันกับดักตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไอ้เดี๋ยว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 เดินอ้อมเดินอ้อม เหลืออีกท่อนหนึ่งครับ โอ้ผมไม่อยากบวกกับซอมบี้อ่ะ โอ้ย ปูก็ได้อะ สักอัน สักนิด ขอสักอัน เอ้ย ตัดเผื่อแล้วกันครับ ไป เอ้ยฉลาม ใจเย็นหน่อยนาย ใจเย็นครับ ใจเย็นไว้ โอเคเราน่าจะได้พอละ โอเค พร้อมครับ แล้วมันทำไง กดลงเงี้ย เข้าไปปั๊บ แล้วไงต่อ อุ้ยมันไม่กัดเราเหรอ โอ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยเดี๋ยว มันแค่ขังไว้เฉยครับ อ๋อ นี่มี ตัวอะไรซอมบี้ เฮ้ยแล้วก็เกาะนั่นด้วย เฮ้ย เดี๋ยวผมอยากได้เนี่ยไม่เป็นไรผมไปมุนก่อนแล้วกัน ว่ามันจะมีอะไรบ้างเอ้ยเจอของครับขึ้นไงอ่ะ อ๋อ มีแพอยู่ด้วย ของดีของดีเฮ้ยนี่รองเท้าบูท แบบยางด้วยน่าจะใช้ยางพารา หรือเปล่าที่มันเรียกกัน นั่นแหละครับ มีอะไรอีกปะเนี่ย อืม มันมีเกาะเล็กเกาะน้อยที่ซ่อนไว้อยู่ครับ อ้าวศพนี้ไม่หายด้วย ขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ผมอยากได้ทางเนี้ย โอเคได้ ว้าว สุดยอด อันนี้มันอยู่ได้นานปะ เอ้ย ตีได้ อย่างนี้ก็สวยดีครับ ครับมาครับเราจะตีฉลามที่ติดเชื้อนะครับฉลามฉลามซอมบี้นะครับ ดูซิพอมันตายแล้วแล้วเราจะได้อะไร อืม น่าสนใจ เลือดมันตั้งสองร้อยสามร้อยอะ ตีนานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมตัดช่วงไปตอนที่ ใกล้จะ ตีมันก็จะตายแล้วนะครับ ก็โอเคครับเนี่ยครับตีไปตั้งนานอยู่พอสมควรครับก็จะตายแล้วครับ อีกทีเดียวเร็วๆ แล้วมันก็หิวเลือดสู้ด้วยนะครับ นี่มาดูซิเราจะได้อะไรจาก เจ้าฉลามตัวนี้กัน อ้าว ไม่ได้อะไรเลยเหรอ ไม่ให้สักหน่อยเหรอ โอ้ อ้าวไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โห เราก็อุตส่าห์ แบบอยากได้สักหน่อย อืม ถ้าเกิดมันตายไปแล้วแล้วไอ้ต่อไปเราจะนี้ปะ เดี๋ยวนะกระเป๋าเหลือปะ น่าจะ น่าจะเหลือแหละ อืมเอาอันนี้ทิ้งก็ได้มั้ง แล้วก็เก็บแมงกะพรุนแล้วกันครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ โอเคครับ เราก็จะมาสำรวจดูแถวๆนี้ครับ เผื่อมีอะไรต่อครับ อุ๊ย แมงกะพรุน แล้วผมก็จะเก็บแมงกะพรุนไปด้วยนะครับ เพื่อเอาไปทำเป็น ยางพาราหรือเปล่า ถ้าผมดูไม่ผิดอะ ที่มันผสมกับยาง อืม ไปต่อได้ปะเนี่ย ไปต่อไม่ได้ครับ สุดแมปแล้วครับ ได้แค่นี้เอง ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ โอเค เรารู้แล้วตรงนี้มีอะไรบ้าง แต่ไม่รู้ไอ้ฉลามซอมบี้มันจะเกิดมาอีกหรือเปล่า ผมฆ่ามันไปแล้วมัน มันไม่ให้อะไรผมเลยอะ น้อยใจมาก น้อยใจมากๆเลยครับ ไม่มีอะไรให้เลยอะ ดูดิ เสียใจเนี่ย เก็บฟักทองไปด้วยได้ปะเนี่ย ตัดไม้ไปด้วยดีกว่า เอ้ยเขาฟาร์มพวกตัวนี้ไม่ฟาร์มเลย ผมยังไม่ได้ฟาร์มพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรพวกนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่แพครับ เพื่อเอาของไปไว้ครับ แล้วก็น็อตอีก ผม ก็ยังไม่ได้ ของเต็มกระเป๋าครับ แต่ผมไปเอากัน ไอ้ไปเก็บไว้ก่อน ขอไปเก็บไว้ก่อนนะ ของเยอะ ของเยอะ เก็บไว้ อาหารไว้นี่ อันนี้ผมสามารถทำได้แล้วเนี่ยว่ะ พอดีเลย นี่บล็อกทอง เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลย อืม น้ำแพง แล้วก็อันนี้ไว้ทีหลัง เหลือยางครับ มันก็เอามาเยอะแล้ว เหลือยาง คุณ นี่มันอะไรวะ ยางธรรมชาติ วัตถุยืดหยุ่น อ๋อ น่าจะเป็นยางพาราหรือเปล่า น่าจะละครับ <laughs> จากเท่าที่ดูนะ เดี๋ยวผมมาเก็บก่อน อืม ข้างล่างนี้น่าจะเก็บได้ ผมเพิ่งสร้างมาใหม่อีกกล่องหนึ่ง โอ้โห ขวานก็ใกล้จะพังละ โอเคครับ ผมก็ขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย อี พี หน้าจะมาทำรองเท้าบูทยางกันนะครับ บ๊ายบายครับ
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.